เดียวขับเอาขับเอารถมันก็พังนั่นหมายความว่าตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงอย่างจังเอาพอไม่เท่าไหร่เอาเรื่องปฏิบัติมาทําร้ายตัวเองมาทรมานตัวเองสุขภาพก็ไปไม่รอดใจก็ไปไม่รอดใจเหมือนคนขับพ่อได้ศึกษาเรื่องนี้มาตลอดไม่ว่าเรื่องครูบาอาจารย์นักปฏิบัติว่ามันน่าจะต้องมีการแก้ไขพระพุทธเจ้าท่านคงไม่สอนให้เรามาทําแบบนี้หรอกท่านต้องการที่จะให้เราเข้มแข็งทั้งกายทั้งใจ เราสังเกตได้สาวกชั้นหลังเนี่ยพระมหากรสปะพระอานุพนพระกุณฑะยานยอายุร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยหกสิบคนทั้งนั้นน,นางวิสาเองวิสาขาเองเลยตั้งร้อยยี่สิบี่เราก็งงแ้งเจ็ดสิบแปดสิบจะไปไม่ไปแหลอยู่แล้วมันมาว่ามันจะต้องมีการผิดพลาดอะไรบางอย่างเราจะบอกว่าโครงสร้างมนุษย์ทั่วันี้อ่อนแอเพราะว่าธาตุอาหารมันต่ำอย่างนี้คงไม่ใช่เหตุผลเพราะอาหารธรรมชาติก็ยังมีกินอยู่เยอะแยะนะ นั่นก็เลยเปลี่ยนเสือมใหม่ว่าส่งเสริมการออกกาลังกายเพื่อดูแลร่างกายให้ดีเพื่ออะไรเมื่อร่างกายเข้มแข็งแล้วโอกาสที่จะเกิดสติปัญญาสามารถที่จะเข้าถึงสัจธรรมขั้นสูงและละเอียดเนี่ยมันเป็นไปเป็นไปได้แต่ถ้าร่างกายเราไม่สบายเนี่ยเรามีเวทนาที่สูงมากแล้วเราก็ส่อสู้กับเวทนาจิตก็อยู่ในชั้นหย,ยาบๆมัวคาแต่เวทนาการที่จะเข้าไปสู่ธรรมะขั้นสูงได้นี่เวทนาต้องเบาบาง พุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในพุทธิราชกุมารสูตรวันหนึ่งต้องมีศรัทธาที่จะเอากิเลสออกจากใจ 2. ต้องทําความเพียรอย่างต่อเนื่อง 3. ต้องมีเวทนาเบาบาง 4. เป็นคนตรงไปตรงมาไม่เล่นแรลแปรธาตุไม่คดไปโคงมาไม่คดในข้องเงนในกระดูกนะเป็นคนตรงไปตรงมาปากอย่างใดใจอย่างนั้น 5. ที่สําคัญก็คือมีสติสมัมผัญาป,ปกติ ไม่ใช่คนบ้าใบาเสียจริตผิดประสาทไม่ใช่อย่างนั้นต้องเป็นคนปกติที่สามารถที่จะพัฒนาสติสัมปชัญญะนี้ให้แหลมคมให้เกิดปัญญาสามารถทําลายกิเลสได้อน,นี้ข้อห้านี่ก็สําคัญหข้อี้สําคัญดังนั้นเพราะว่าพระพุทธเจ้าตัดกับพระเจ้ากับเปอร์เซนที่กุศลอภัยราชกุมารน,นะที่เข้าไปถามปัญหาเรื่องนี้ามาเลยมาเน้นข้อที่สว่าให้มีเวทนาเบาบางให้มีโรคน้อยมีอภาธน้อย พราะถ้ามีโรคมากมีอาพาธมากเนี่ยเวทนามันแรงปฏิบัติเท่าไหร่มันก็ไปติดอยู่แค่เวทนาวิตกกังวลบำบัดอยู่นั่นนะร่างกายไม่เข้มแข็งพอจิตใจก็หนักหนักด้วยเวทนาหนักด้วยความวิตกกังวลหนักด้วยนิวรแต่พอมีเวทนาเบาบางพอเราดูแลร่างกายดีเรื่องอากาศอาหารเรื่องน้ําเรื่องอาการออกกําลังกายดีเนี่ยเวทนามันก็ก็ไม่มากเบาบาง,บางสบายภาวนาได้ตลอด เราะนั้นทุกเช้าเราจะต้องมีเวอร์ชั่นในการออกกําลังกายอันไหนที่มันจะเป็นการเสริมให้มีสุขภาพดีเนะี่ยเราก็พยายามทําสิ่งนั้นอย่างที่หมอเสกท่านว่ามนุษย์เป็นสัตว์กินพืชผักผลไม้ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อแต่เรามากินเนื้อเมื่อฝรั่งมันสอนนี่เองนะเราก็พลอยกินเนื้อเข้าไปด้วยเพราะนั้นที่นี่มาก็เลยว่าธรรมะมันจะสรรให้มีสวนผักข้างหน้าเนี่ยมาให้ไถ่เมื่อวันก่อนนี่เรียบร้อยแล้ว จะคิดว่าเอ้จะให้ชาวบ้านมาทําก็ไม่รู้ว่าจะถูกตามหลักวิชาการหรือเปล่าแต่เป็นแนะเขาก็ทําตามดื่มของเขามาว่าน่าจะเอาญาติโยมที่เขามาหลักวิชาการมาทำทำได้หลายหลายอย่างนึกถึงโยมพ่อโยมแม่หรือมเมื่อวานเมื่อวานคุณเหลืมเข้ามาพอดีว่าต่อไปจะเอาโยมพ่อโยมแม่ทําสวนโอสวนผักสวนอดมาตลอดมาช่วยดูแล คุณเหลืมเขาจะบวชในอะนาคตหลวงพ่อไปช่วยบวชตัวนี้เป็นพระขาวไว้ก่อนแล้วกันช่วยหลวงพ่อขับรถก่อนจนกว่าพ่อแม่จะสุขสบายดีบวชแล้วมันจะยั่งยืนคนเราถ้าพ่อแม่ไม่สบายนะเราจะปฏิบัติทาไปขนาดไหนก็ตามเนี่ยไปไม่ได้เพราะมันคาเอมาจุดนู้นโยแม่สบายดีมาถึงปฏิบัติได้ผ่านเมื่อก่อนโยแม่ไม่สบายปฏิบัติก็มีแต่อุปสรรคพอหลังจากโยแม่สบายแล้วปฏิบัติก็ไปได้เร็ว วันนั้นเหลือพยายามที่จะศึกษาธรรมะขั้นสูงแต่ว,ว่ายัางปล่อยทิ้งพ่อแม่อยู่ยังไปไม่ได้เนี่ยมาก็เลยมาแก้กรรมว่าทําพ่อให้สบายซะก่อนแล้จะบวชในช่วงที่แก้ปัญหาให้พ่อให้แม่เนี่ยให้อยู่เป็นประขาวไปสักพักปรุงผมขับรถให้หลวงพ่อสักพสักพักเพราวนียฮะไม่มก็ไม่ก็ไม่นานก็ไม่นานบางทีแค่ปีเดียวจบหรือบางทีครึ่งปีจบอยู่ที่ว่าเราแก้ ไม่จะแก้ปัญหาหพ่อแม่ถ้าหากว่าคุณเหลือไม่แก้ผมจะเอาพ่อแม่ของคุณเหลือม,มาอยู่ด้วยเก็ถ้าดุดไปครั้งนี้ผมว่าผมคงเสียใช่ไม่ใช่ไม่นานหรอกเพียงแต่ว่าแก้ไขปัญหานนนนแรงมมััั้อีะใช่เพราะตอนนี้เราไม่มีอนาคตอะ่ะอยู่ปัจจุบันพวกเยอะอะไรที่เป็นปัจจุบันในเหลือยอมรับได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้ายังมีอนาคตอยู่แล้วมันแรงนะมันแรงเนพะราะน,นั้นปัจจุบันนี่จะปลดล็อกได้ทั้งหมดเลยเพราะนั้นก็เลยว่ามารู้จักยมพ่อยมแม่คุณเหลือมานานตั้งแต่หลุมเรียนอยู่นมัธยมพอมาอยู่หนองพหลอดบ้านอยู่ใกล้กันก็เลยรู้จักยมพ่อใหญ่ทอนแม่ใหญ่เข็มดีคือคนมีอัธไสยมีธรรมะดีมากเลยนะคุณพ่อคุณแม่เลยแล้วเป็นคนใจกว้างใจกว้าง เป็นหมอนวดไล่บีบไล่นวดให้คุณพ่วบ้านทั่วเมืองแหละจิตใจกขว้างขวางมากแต่ก็หวังว่าอยากเป็นห่วงหรือว่าเหลือยังยังยังไม่เข้ามาทางนี้เดด็เต็มที่เพราะเหลือด้วยปากเขาจะบวชท่านก็ดีใจหมาก็บอกอย่าเพิ่งบวชเอาพ่อให้แม่ให้ให้สบายกว่านี้สนิดกันก็เลยอยากจะรับคุณพ่อคุณแม่เหลือมาอยู่ด้วยเลยเหลืแน่ใจนะ ยังมีปัญหาอเข้าอบรมันเหรอครัอบอย่างงั้นกนะ็ถ้ามันปีน่ันไขนยังน้มันใหญ่นะก็ไม่มีปัญหาว่าช้าเนี่ยแรงแรงแรงลูกแรงมีบากเหรอแน่ใจว่าบวชแล้วแรงลูกมันจะดึงไปไม่ได้แน่ใจนะถ้าแน่ใจก็โอเคมีปัญหาแต่ว่าถ้าหากว่ายัางไงผมจะแวะไปคุยยุมพ่อยุมแม่ด้วยอย่ามาอยู่ด้วยเพราะเห็นทํางานสองคนมานานเหลือเกินแต่ว่า กับปัญหาเรื่องลูกเนี่ยไม่ค่อยสบายใจเพราะลูกไม่ค่อยได้นั่นอยู่กับบ้านไม่อุ่นใจถ้าได้อยู่ใกล้ๆลูกเนี่ยพ่อแม่จะอุ่นใจใช่ไหมหม่อมเป็นพขาวไปสักเกี่วันก็ไ,ได้โอ้หม่อพ่ออยากจะชักหม่อมพ่ออยากซักสามไม่อยากอยากซักสามเดือนหน่ะอยากจะกอยากซักสามเดือนฝันฝันไงไงึ่งเะเพื่อพิสูจน์ความเข้มขน้นเข้มแข็งจริงเพราะถ้าสมมุติเราบวชไ,ไปไวๆเดี๋ยวอยากศึกก็ไปใหม่อีกเพราะว่าถ้าท่านเลยสามเดือนไปแล้ว ไปตั้งรัที่ใหม่ไปตั้งลัไปตังรัที่ใช่แต่ถ้าคุณเป็นาาจวันเนี่ยคุณทามสุดว่าตรงนี้คุณรูาพเราานี่คือทำแก่ทำแก่ทำแม่แม่แก่ไม่แก่ไปเองวนีอเ่อลัคินึงไม่ี อันนี้อันนี้อันนี้จะฟังเดี๋ยวฟังหลวงพ่อยังไงเดี๋ยวต้องฟังหลวงพ่อก่อนเดียวหลวงพ่อลองพูดให้ฟังเออฟังเอาคูธทนีเดี๋ยวจะได้เชิญกลับบ้านนะคืออย่างนี้เมื่อเราสามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้แล้วเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันจะจบแต่ถ้าเราแก้ไขไม่ได้ที่ตัวเองนะ ปัญหาก็มีไปเรื่อยๆนี่แหละอันนี้คือเทคนิคหลวงพ่อทํามาแล้วหลวงพ่อเมื่อก่อนว่าหลวงพ่อจะทำเหมือนแต่ว่ามันมีปัญหาไปเรื่อยๆพอกลับมาแก้ไขตัวเองทุกอย่างมันก็ลงตัวปัญหาทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนะปัญหาเรื่องครอบครัวพ่อ,พอแม่พี่น้องอะไรลงตัวหมดเลยแต่ถ้าเราจะไปแก้คนอื่นมันไม่จบอะอะไรมาแก้ที่ตัวเองดังนั้นะมาก็ดีใจว่าคุณเหลือประกาศว่าผมไม่มีอนาคตแล้วออยใช่คุณเป็นคนตายแล้ว แะตายซะก่อนตายะนะเพราะถ้าคนตายแล้วจะไม่มีเงืเ่อนไขอะไรใดทั้งสิ้นยอมทุกอย่างแต่ถ้ายังไม่ยอมแสดงตายไม่จริงก็เป็นคําพูดเฉยๆเป็นคําพูดเป็นความคิดไม่ใช่ของจริงนะของจริงต้องยอมรับในสิ่งที่เราประกาศเพราะมาเป็นสัจธรรมนั้นเองในสัจธรรมไหนที่เราพูดแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นจริงเป็นหัวใจของเราเพราะทุกวันนี้มีปัญหาคือพระพูดธรรมะได้เยอะแต่ว่าไม่มีสัจจคือทําตามที่พูดไม่ได้มันก็ออก กิเลสพาไปเรื่อยๆทีนี้เพราะว่าท่านเป่าอบ,บัดว่าพระที่ตั้งใจมีเจตนาที่จะมูสาวาดเนี่ยความช่วยอย่างอื่นที่จะทำไม่ได้ไม่มีถ้าผู้สาวาดได้อวบ,บัดเป็นอย่างนี้ผูทิ่ญาตรัสนะมัจช่บ,บ่าว่าเองเมื่อคนเรากล้ามูสาวาทแล้วความช่วยอย่างอื่นที่จะไม่ทําเป็นไม่มีเพราะฉะนั้นเรื่องสัจธรรมเนี่ยเราจะต้องเล่นไม่ได้ต้องจริงจังนะแล้วก็ เพราะมันคือความเป็นความตายของภพชาติไม่ใช่ความเป็นความตายของชีวิตเพราะชีวิตของเราตายแล้วก็แล้วไม่แล้วเนี่ยภพชาติของเราที่จะต่อไปข้างหน้าเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนพบแล้วเมื่อไหร่จะเจอคําสอนพระพุทธเจ้าอีกถ้าเราระเบิดได้คําสอนเลยในศีลของท่าน,เป,น,านเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นต่อไปที่นี่มาจะไม่ให้ใครมาเล่นแร่แปรลิ้นเล่นแต่ว่าจะต้องมีสัจจะทำในสิ่งที่เราเราพูดพูดในสิ่งที่เราทแล้ว มันจะเป็นหลักของพระพุทธเจ้าหลักพุทธศาสนาเว้นแต่ว่าเราจะตั้งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ศา,ศาสนาองค์ใหม่แต่ว่าในอดีตว่าคําสอนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะตรงกันหมดเลยนะท่านบอกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์คำสอนธรรมวินัยของท่านไม่เคยเปลี่ยนไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีก็ตามถ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ถ้าไม่ตรงกับพระพุทธเจ้านั่นก็เป็นมันก็เป็นความเพี้ยนไปไม่ใช่นั้นาศาสดามีเยอะแยะในโลกแต่ว่าไม่มีใครคงทนเท่ากับพระพุทธเจ้าที่เราเห็น เจ้าเลือที่ต่างๆท่านตะวันตกโตออกที่เราเห็นนั่นแหละแต่ว่าใครจะอยู่ยั่งยืนแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีดังนั้นเองโดยที่ความวิปริตผิดแปลกของคนทางตะวันออกเนี่ยทำให้ศาสนาเราผิดเพี้ยนไปแต่เดี๋ยวดีกลับว่าทางตะวันตกนะยุโรปอเมริกากลับมาสนใจพุทธศาสนาอย่างอย่างมากเลยนะทั้งกิดเป็นวาระแห่งชาติเลยตวนนี้พุทธศาสนาเพราะคนเขามีปัญญาเขาเห็นความสําคัญคําสอนพระพุทธเจ้า นั้นเองก็ในสถานที่นี้น่าจะเหมาะสำหรับในการพัฒนาคุณธรรมตามคำสอนพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็จะเป็นสถานที่หล่อเลี้ยงนักศิลน,นักบุญนักปฏิบัติหลวงพ่อเคยประกาศได้แล้วว่าอะไรที่หลวงพ่อพูดไปแล้วไม่ตรงคำพูดต้องเตือนหลวงพ่อด้วยอะไรเพราะหลวงพ่อก็เคยมีบกมีวิบากกรรมมาก่อนหลวงพ่อเพื่อพร้อมที่จะแก้ตัวเองได้ทันทีเหมือนกันนะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง คือเราจะต้องไม่ยกยอครูบาอาจารย์ในทางที่ผิดเพราะครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พังมาเพราะว่าลูกศิษย์ยกยอในทางที่ที่หลงตัวเองอะ่ะครูบาอาจารย์ก็หลงตัวเองใช่ไหมเสร็จแล้วก็มันก็มีฝ่ายที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้ามาสวมรอยทันทีเพราะวิบากกรรมไปโกหกพระพุทธเจ้าไปทําร้ายคาสอนพระพุทธเจ้าวิบากกรรมก็จะเล่นงานนั้นเองก็ ถึงบอกพวกเราว่าถึงแม้เข้ามาปฏิบัติกับหลวงพอ่อถ้าเห็นหลวงพ่อไม่เข้าท่าก็าทีพูดก็ดีทําก็ดีไม่เข้าท่าต้องท้วงทันทีหลวงพ่อจะไมะ่คือไม่ถือโทษโกรธอะไรถ้าโทษโกรธเคียงก็แสดงไม่ใช่พระใช่ไหมก็ไม่ควรจะนับถือหลวงพ่อด้วยใช่ไหมถ้าหลวงพ่อแสดงอาการว่าไม่พอใจอะไรนรงนเนี้ยก็แสดงไม่ใช่พระจริงก็ไม่ควรที่จะนับถือต่อไปอ่าะอนมีการพิสูจน์พระไปด้วยในการที่แต่โยมต้องกล้าพอนะ ถ้ายมกลัวบาปแสดงว่าไม่รู้จักบาปหลวงพ่อเทียนว่าถ้ายังกลัวบาปอยู่แสดงว่าไม่รู้จักบาปถ้ารู้จักบาปแล้วจะไม่กลัวบาปเันว่าเออเรื่องนี้นาคิดนะที่เรากลัวบาปเพราะเรายังไม่รู้จักบาปบาปคืออะไรใช่ไหมบาปค,คือความทุกข์ใจคือความไม่สบายใจถ้าเราทุกข์ใจไม่สบายใจนั้นแ่ะถึงกลัวขนาดไหนก็เรียกบาปเพราะว่าเราไม่สบายใจเพราะบาปคือความไม่สบายใจแต่ถ้าเราแก้ความไม่สบายใจเป็นเรา รักษาจิตใจให้สบายอยู่เสมอบาปจะเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเตือนพระบอกพระเนี่ยถ้าเรามีปัญญาและมีเมตตาพอเนี่ยเราได้บุญไว้ซ้ําไปเพราะอะไรช่วยกันรักษาพระศาสนาถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาพระศาสนาน,นี่โอ้ผู้ธ่ศาสนามีมาก่อนเราแล้วก็จะอยู่ไปไม่รู้กี่พันปีอะ่ะแต่เราไม่อยู่ถึงร้อยร้อยปีก็เราก็ตายใช่ไหมล่ะถ้าเราไปทําให้ผู้ศาสนาเสื่อมเนี่ยเราก็จะลงไปตกนรก เราไปสวยใบยภูไม่รู้เท่าไร่แล้วไม่มีโอกาสที่กลับมาพบศาสนาของพระองค์ด้วยถ้าทําอะไรผิดพลาดนะดังนั้นเราต้องพยายามเต็มที่ช่วยกันรักษาคําสอนพรุทธเจ้าให้ตรงไปตรงมาใครจะมาทําอะไรผิดพผกผิดเพี้ยนนี่ก็ต้องถูกลงโทษอะ่ะช่วยกันรักษาคําสอนพรุทธเจ้านะคือไม่ให้เล่นแร่แปรคําพูดเหมือนกับรัตเจ้า้ะที่ทั่วไปเพราะว่ามันไม่ใช่คําสอนที่ถูกต้องนะ นั่นเองเรามาที่นี่เรามีแต่ปัจจุบันไม่มีอนาคตไม่มีอดีตถ้ายังมีอดีตอนาคตอยู่ก็อยู่ยากเพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนปัจจุบันถ้าปัจจุบันอยู่ปัจจุบันก็เหมือนคนตายแล้วอ่ะคือไม่มีอนาคตเมื่อนคนตายแล้วก็จะหมดทิฏฐิมานะความอดดื้อถือดีอะไรต่างๆก็จะค่อยหมดไปแต่ยังมีความอดดื้อถือดีทิฏฐิมานะมีอยู่ก็สนแสดงว่าเพียงว่าปัจจุบันเพียงคําพูดเชื่อถือไม่ได้ uh, มันเป็นอดีตอนาคตอยู่นะเพราะฉะนั้นเองเราจะต้องช่วยกันพูด พิสูจน์ความจริงตรงไปตรงมาเราจะไม่ใช้คาพูดเหมือนคนทั่วไปที่เขาใช้คนยุคปัจจุบันที่เขาหลอกกันต้มกันลวงกันเอา,าศาสนามาทำมหากินกันแบบพระทั่วไปทํากันเราจะไม่ทําอย่างนั้นถ้าใครทําอย่างนั้นเราจะต้องช่วยกันลงโทษแล้วก็เรียกว่าอปเปหิคือไลนะ่เพราะรักษาแม้แต่เราจะอยู่นี่ในแผ่นดิไม่ได้ก็ต้องทําเพราะว่าข้อความจริงเป็นสิ่งสูงสุด เพราะมนุษย์ทุกคนก็ต้องตายใช่ไหมเราดังนั้นเองก็อยากจะให้เรามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อต้อนรับคนที่ตั้งใจที่สะอาดที่บริสุทธิ์แต่ว่าเขายังไม่มีปัญญาพอที่รักษาความสะอาดบริสุทธิ์ของเขาได้อย่างตลอดรอดฟังก็ต้องเพิ่มภูมิสติปัญญาให้เขาให้สูงขึ้นนะแล้วเขาก็จะสามารถรักษาความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตเนี่ยได้ตลอดรอดฝังอันนี้คือความประสงค์ของเราทุกคนมีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะ แต่ว่าเมื่อปัญญาไม่พอในกิเลสมันเลยถือโอกาสไงเมื่อกิเลสถือโอกาสเข้าแทรกปั๊บนี่ปัญญาหายหมดเลยมันกลายเป็นมิจฉาทิฐิมิจฉาปัญญาเนีนะั้นเรื่องนี้เราจะต้องคอยศึกษาดูแลกันไปเพื่อดูแลพระศาสนาร่วมกันนะเราต้องประกาศไปอย่างนั้นเลยนะถ้าใครเข้ามาดูเห็นท่าเห็นทีไม่ชอบมาพาทีแล้วก็อบอกเออเนี่ยพุทธเยา้าท่านสอนอย่างนี้นะ แล้วคุณสอนอย่างนั้นผิดนะเราก็บอกเขาตรงๆอย่าไปเห็นแก่ลาบสก,กะละัลลาเห็นแก่เงินแก่ทองไม่ได้เพราะจะทำให้พระาศาสนาเสื่อมนะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราค่อนข้างมีวาทะาที่รุนแรงทุกวันนะแล้วก็เข้มข้นทุกวันมันเป็นเชิงอขอพรพูดอีอดกมันเป็นเชิองอ่นี้นะไม่ใช่าการตัวเย็นหรือว่าเป็นลักษณะเชิงเชิงเห็นอีกมิตีหนึนนน่งของขอ,งองดีดวงจิตหนึ อ๋อใช่ถ้าตรงกับคําสอนเราเอาคำสอนผู้เจ้าเป็นหลักเทียบะจะมิติไหนก็ตามหลักธรรมนั้นผู้ทเจ้าตัดเอาไว้แล้วท่านเป็นบรรทัดฐานเลยแต่เราจะเทียบนี่จะต้องหลักของเราก็จะต้องเทียบของท่านด้วยแต่ถ้าหากว่าเราโคดไปเคี้ยวมาตามทิศถีของเราเนี่ยเราก็บิดเบือนคําสอนผู้ทีเจ้ามันจะเป็นบาปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมของท่านได้ด้วยแต่ว่าหลักธรรมคาสอนผู้ทเจ้าหลวงพ่อศึกษามาสี่สหสปีหลวงพ่อว่าไม่พลาดนะ แต่ถ้าพระเดินมาแล้วผมตัดสินใจเองใครตัดสิใใในใ,สใจให้เราได้เอาละเอาละครูทานมาตั้งแต่เด็กแล้วออเอาละเอาละครูธนีเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาตามที่หลวงพ่อบอกเป็นแนวไว้ก็แล้วกันแต่ว่าพระไจรปิฎดกอยู่ตรงนี้หลวงพ่อดูแล้วปรากฏเป็นฉบับของพ่อม่นะปวกกินเกินบนเลยเพราะฉะนั้นต้องหาพระไตรปพิฎดกฉบับไทยไทยมาไว้ตรงนี้คงจะเอาฉบับของท่านพุทธวจนะมาอ่านให้กันฟังไว้เหมื กำลังกำลังฮิตอยู่แล้วคนกำลังเห่อด้วยนะเหลือมใช่ไหมตอนนี้พุทธวจนะนะผมว่ามีลัทธิใหม่ที่เจ๋งกว่าราณเหลือก็ถ้าถ้าเจ๋งกว่าคำสอนพุทธเจ้าก็ต้องไปไปหาเจ้าลัทธิใหม่เป็นคำสอนพุทธเจ้าแต่เป็นเวอร์ชันของคนปัจจุบันอ๋อใช่แล้วก็ต้องช่วยเหมือนแฟชั่นมจะเหมือนเหมือนเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่นแต่มันจะมีอีกไอ้เจเนเรชั่นใหม่ที่มันมันเป็นคำสอนพุทธเจ้า